ครับผมเรามาดูกันใหม่นะครับ Suzuki Carry เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ ครับ ไมล์ 80,000 กว่าโลเท่านั้นครับผม ปี 14 นะครับผม ไม่มีแก๊สนะครับ รถได้เดิมจริงๆสภาพมือเดียวมือแรกนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับคันนี้ บาร์โค้ดยังอยู่ เสียงเครื่องเงียบมากครับ คานหน้าตัว L อยู่นะครับน็อตไม่เคยขยับ ฝากระโปรงหน้าเดิมน็อตเดิม คานหน้าเป็นสีเทานะครับผม ตัว R อยู่ครับผม สวยงามมากครับคันนี้ สีเดิมๆเลยนะครับ รถวิ่งน้อยครับคันนี้ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบกริบเลยครับ สีเดิมๆเลยครับ ครับปี 14 นะครับ Suzuki Carry ราคาอยู่ที่ 179,000 นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 ขอบคุณครับ